เกษตรต่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พี่น้องอยากรู้ในเรื่องของระบบน้ำ
ครับผม
ในอยู่ในสวนเป็นระบบน้ำให้น้ำน้องแตงกวาพร้อมระบบปุ๋ย
ครับผม
ทูอินวัน
ครับผม
เป็นยังไงอยากทราบข้อมูลให้น้อง
ได้เลยครับ
เกษตรต่ออธิบายพี่น้องฟังครับ
ครับผม เอาเริ่มแรกเนาะ
ครับ
นี่ท่อนี่มา จากแท่งน้ำที่เฮาเก็บน้ำไว้เพื่อให้สำหรับแตงเนาะ
อ๋อ ครับ
เก็บถังไว้
อันนี้ท่อน้ำหลักเลยเป็นบ่
แม่นครับผม น้ำหลักเฮาที่ดูดแล้วก็เก็บไว้สำหรับแตง
ครับ
สำหรับสำคัญเลยล่ะ
ครับ
น้ำหลัก เพื่อเฮาดูดปุ๊บมันบ่
ครับ
เฮาต่อมาปุ๊บนี่ถึงหม้องนี้แม่นบ่ครับ
ครับ
เฮาสิใส่สามทาง
สามทาง
สามทางนี่คือ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังสามทางนี่คือ เพื่อให้เขาถัง แต่ว่าผมสิใส่วาล์วหม้องนี้เนาะครับปิดเปิดเพื่อหม้องนี้นี่คือดูดปุ๋ยถังที่เขาปุ๋ยมาเนาะครับดูดเฮาสิดูดปุ๋ย
เข้าถัง ครับ ครับ
บัดต่อมานี่เขามาหาใดนี่คือท่อน้ำตรงเลย
ครับ
น้ำตรงมาจากที่เฮาเก็บถังน้ำเนาะ มานี่เพื่อเฮาจะออกไปปุ๊บนี่คือออกไปแปลงเนาะนี่ท่อออกจากแปลง
อ๋อ ครับ
ตรงไปเลยพอสิใส่วาล์วน้ำอีก ใส่วาล์วน้ำตัวนี้วาล์วน้ำตัวนี้คือเพื่อปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ยเข้าแปลงเนาะ
ครับ
แม่นปล่อยน้ำปล่อยปุ๋ยเข้าแปลงเปิดปิดนี่ได้เลย
อ๋อ ครับคันนี้ปล่อยน้ำก็คือเปิดว่าวไว้ติ
แม่นครับผม
อ๋อ
เปิดวาล์วเลย
ครับ
ปล่อยน้ำ คันเราปล่อยปุ๋ย
ครับ
เราก็เปิดถิ่มได้เลย
อันสามทางนี่เด้เนี่ยไปไสนี่
สามทางนี้เนาะผมเพื่อนี่ละผมไป ศึกษาดูงานมาจากเกษตรเบียร์
ครับ ครับ
ของนาเบียเนาะ ผมไปเห็นรถน้ำเพิ่น
ครับ
เฮ็ดเพิ่นใส่เครื่องเนาะ
ครับ
ใส่เครื่องรถไถเพิ่นตั้งอยู่ท้ายรถเพิ่นก็เลยไปยืนซ่อมเบิ่ง
อืม ครับ
ก็เลยว่าเอ๊ะ เพิ่นเฮ็ดจังซี่ต่อท่อจังซี่เพิ่นก็อธิบายให้ฟังนะผมก็ยืนฟังอยู่
ครับ ครับ
มันก็เอ๊ะเฮาก็ มาเห็นของเจ้าของบัดนี้
ครับ
ของเฮามันต้องเฮ็ดได้คือกันนี่หว่าผมคิดประมาณนี้นะ
ครับ
ผมก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่ง
ครับ
ผมใส่สามทางนี่เนาะใส่เข้าไปนี่ปุ๊บ เดี๋ยวผมมาใส่วาล์
ใส่ว่าว
วตัวนี้วาล์วเปิดน้ำเข้าถังเนาะเข้าถังปุ๋ย
อ๋อ ขอทางปุ๋ยติ
เข้าถังผสมปุ๋ยแม่นครับ
ครับ
เข้าถังผสมปุ๋ย ไปนี่ปุ๊บไปนี่มันมาลงถังเนาะ
อ๋อสีเดินไหมพี่
น้ำ เอาน้ำมาเข้าถังเพื่อเราสิผสมปุ๋ย
เข้าถัง ครับอ๋อในถังนี่ถังผสมปุ๋ยบ่
แม่นครับผม
อ๋อเอาแล้วตัวนี้เด้
อันนี้ตัวดูดครับ
อ๋อตัวดูด
แม่นครับดูดปุ๋ย
เอาตัวดูดจากถังนี่ไปใส่ในแปลง
แม่นครับ
อ๋อนี่คือตัวปล่อยน้ำ
แม่นครับปล่อยน้ำเข้าถัง
โอ้เอาสมมุติว่าเขาสิใส่ปุ๋ยแล้วเขาเฮ็ดจังไดนี่
ใส่ปุ๋ยปุ๊บ ตะกี้มันหลายแม่นบ่
ครับ
เราต้องพี่น้องเราต้องเอาใส่ปุ๋ยใส่ถังสิบัดนี้เราต้องมาคนเองแม่นบ่
ครับ อ๋อคนเอง
คนให้ปุ๋ยมันละลายแม่นใส่เวลาโดน
แม่น
เมื่อย
ครับ
คือได้แบบให้เทคเลยวันเถาะแบบได้มาจากเกษตรเบียร์เลย
ครับ อ๋อ
เอาปุ๋ยลงนี่เราบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย
แม่นบ่
เสียบได้ปุ๊บบึ้ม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 เลย
เอาปุ๋ยเทลงนี่เนี่ย
หมุนวนเลยแม่นครับผม
เอาใส่ไปเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งกันนะมันว่นอีหลีบ่
ได้ครับผมเดี๋ยว
ตัวนี้นี่เป็นตัวส่งน้ำ
เทสให้เบิ่ง แม่นครับปล่อยน้ำเข้าถังครับผม
ปล่อยน้ำมาในนี่เพื่อที่จะละลายปุ๋ย
แม่นครับ
ขันเอาปุ๋ยส่งใส่แต่ว่าขันเฮาเสียปุ๋ยไปใส่เอาน้ำปุ๋ยไปใส่คือใส่ตัวนี้
ใส่ตัวนี้ครับ ครับผม
ทดลองมึงให้พี่น้องมึงได้บ่
ได้ครับ
ได้เนาะ
ได้เลยครับ
สมมุติว่า พี่น้องมื้อนี้สวนเกษตรรักนี่เพิ่นเอาปุ๋ย นะครับ เทลงไปได้นี่เพิ่นบ่ต้องคนนี่โอ้ เอาน้ำก็สิวนจังซี่
แม่นแม่นครับแต่ซ้ำนี่ก็วนแล้ว แต่ว่าคือเฮาใส่ได้นี่คือจำนวนน้ำมันหลาย
ปกตินี่ใส่ไม้ตัวนี้บ่คนน่ะ
<laughs> แม่น
ใส่เบิ่งดู
แม่นนี่ พี่น้องเจ้าสิคนอยู่บ่จังซี่
ฟ้านี่คน
เตรียมมันสิคนได้อะ
ครับ
เนี่ย
นี่ บัดทีนี้บ่ต้องคนก็คือปล่อยเลย
แม่นครับ ปล่อยเลยปล่อยน้ำให้มันเต็มถังตามที่เราต้องการน่ะ
ตอนนี้
เราใส่จักลิตร
โอ
ปริมาณน้ำเท่าใดเราก็ใส่ปุ๋ยเท่าใดเราก็ใส่เข้าไป
้ ครับ
ฮอร์โมนฮอหยังเราก็ใส่ก็เราสิให้ แตงเราก็ใส่เข้าไปเลย
ครับ ครับสมมุติว่าใส่เต็มแล้วเด้สมมติว่าพอแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้
พอแล้วปุ๊บเราปิดน้ำก่อน
ปิดน้ำก่อนเอาปิดน้ำ
ปิดน้ำที่ปล่อยเข้าถังเนาะ
โอ้เพิ่นเฮ็ดง่ายพี่น้องเข้าใจง่ายครับปิดปั๊บ
เนี่ย ปิดน้ำเข้าถัง
ตอนนี้สมมุติว่าปุ๋ยละลายเบิดแล้ว
แม่น
ปุ๋ยละลายแล้ววันนี้เฮาสิเอาปุ๋ยไปใส่ ในแปลง
ครับผม
สาธิตให้พี่น้องมึงเนี่ย
อ๋อสิปั่นจังหน่อยเพราะว่า
ปั่นจังน้อยติ
แม่น
ครับ
ปั่นเนี่ยมันสิ
อ๋อนี่เครื่องดูดแล้วติเนี่ย
ดูดแล้วครับ
อ๋อนี่เครื่องดูดแล้วไปใส่บัดนี้
บ่ตอนนี้เฮายังบ่ทันปล่อยคือให้มัน
ตอนนี้เขาไม่ทันได้เปิดครับ
โอ
อยู่ในนี่
้ คันสมมติว่าเฮาสิเอาน้ำปุ๋ยไปใส่เฮาไปเปิดวาล์วตัวไหน
เปิดตัวนี้ครับ
เปิดตัวพุ่นบ่
ครับผม
จักหน่อยมึงน่ะจักหน่อยนิดนึง ปึ๊บ
เนี่ย
อ๋อนี่ไปเลยพี่น้องดูดแล้ว
ไปเลยครับ
โอ้
ต้องอันนี้ มันบ่ทัน
เดี๋ยวผมสิเฮ็ดน้ำวนให้เบิ่ง
ครับ
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง เนี่ยเปิดตัวนี้เฮาสิเฮ็ดน้ำวนเนาะ
คันเสียน้ำวน
แม่น ตัวนี้ก็ตัวดูด
ครับดูดน้ำ
ตัวนี้ดูดน้ำ
ครับ
ตัวนี้ตัวปล่อยน้ำจากแท่งเขาดูดจากแท่งมาเขาก็มาลงถัง
ครับ โอ้
ง่ายๆครับระบบง่ายๆ
เข้าใจเนาะ
ง่ายเลย ง่ายเลย
แสดงว่าเครื่องตัวเดียวนี่ทั้งดูดทั้งปล่อย
แม่นครับได้เบิด
ได้เบิดเลย
ครบเลยครับ
ครบเลย
ครบเลย
โอ้ นี่เกิด
ไอ้ เกษตรรักปิดน้ำให้ผมเนี่ย
ง่ายขึ้นบ่ตั้งแต่เฮ็ดตัวนี้ขึ้นมานี่ง่ายบ่
ง่ายเลยครับ
ง่ายเลยเนาะ
ง่าย ได้แบบว่าสำบายเลยล่ะ
ครับ
สำหรับปล่อยน้ำมานี่เอาเดี๋ยวมาแล้วบาดเดี๋ยว น้ำวนแล้ว นี่คือเขาปิดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วปิดน้ำจากเขา
ครับ น้ำแท่ง
เก็บน้ำแท่งที่เขาเก็บไว้
สมมุติว่าปุ๋ยยังไม่ทันได้ละลาย
แมน
สมมุติว่าปุ๋ยทันได้ละลายพี่น้องเพิ่นปิดน้ำส่งแล้ว บัดที่นี่
นี่วนละ
วนแล้ว
แมนครับนี่ คือ
มันดูจากนี้
แมนครับ
แล้วก็มาออกตรงนี้
ดูด แมน
โดยการใส่น้ำจากหมองนี้หมองเก่าโอ
น้ำก็กลับมาหม่องเก่า แมนครับผม
้ ขันสังเสียวละลายไปได้ก็ได้ตัวขนาด
แมนครับ
ละลายจากชั่วโมงก็ได้
แมนเปิดได้เลย
โอ้เครียดดีแท้
ปุ๋ยหยังบ่ละลายนี่เอามาลองเบิ่ง
ครับ
ผมย่านแต่บ่เหลือล่ะ
โอ้ บ่ต้องค้นยาก
แมนครับ
บ่เมื่อยมือพร้อมพี่น้อง
อันพี่น้องใส่ตัวนี้คือถังจำนวนถังความกว้างของถังเนาะ
ครับ
คือเราต้องเยื้องๆทอไปจักหน่อยเพื่อให้มันไปข้างถังเนาะ
ครับผม
เห็นไปข้างถังเพื่อน้ำมันจะไปทั้งข้าง
ครับ
ว่าเศษตะกอนเศษหยังมันสิมาอยู่ตรงกลางเบิดนะ
ครับ
ยามเราดูด
ให้เป็นไอเดียครับพี่น้องเอางบประมาณนี้หลายเป็นไหนนี่งบประมาณ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
แมน บ่
ถึงหมื่นบ่ เกษตรรัก
ถึงหมื่นบ่
งบประมาณนี่ระบบน้ำนี่ถึงหมื่นบ่
ประมาณ
ประมาณนั้นล่ะ
ประมาณเนาะ
ครับผม
แต่ตัวนี้กับพันตัวนี้ก็5,000มันก็สิอยู่แค่ระบบการ
ครับ
นี่น่ะรวมเบิดนั่นล่ะ
แต่ว่าคุ้มค่าพี่น้องถึงระบบน้ำเป็นหมื่นแต่ว่ามันสามารถใส่ได้หลายแปลงแล้วก็
เพราะว่ามันบ่ได้ใช้แล้ว เสียหายเลยนะ
ครับ
มันใช้ได้ตลอดจังซี่นะ
ตั้งเป็นตัวหลักเลยมันเถอะ
นี่เกิดจาก ข้อสังเกตเกิดจากการสังเกต
แม่นครับ ครับ
นะ โอ้
ถือว่าดีเลยแหละครับได้ดีเลย
ดีเลยเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าคันเป็นเครื่องเบนซินก็ได้เด้เนาะแม่นบ่
ได้
ได้คือกันครับ
เครื่องเบนซินก็ได้เด้เนาะ
ได้คือกัน
โอ้นี่เป็น
เบนซินก็ได้เพราะว่ามันก็เฮาก็เดินระบบเดียวกันอยู่แล้ว
ระบบเดียวกัน
ครับ
แม่นครับ
ทำเกษตรแล้วสบายไปหน้านี่พี่น้อง ต้องมีการสังเกตแล้วก็ปรับปรุงใส่
แม่นครับ
โอ้นี่เกษตรต่อเพิ่นสังเกตแล้วเพิ่นก็ปรับปรุงใส่
ครับผม
โอ้
ง่ายๆเฮ็ดง่ายๆ
ครับผมเอาขอบคุณเกษตรต่อครับสวัสดีครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ